ผิวมันก็จะตกลง แต่พอ volume ตรงเนี้ยมันเต็มขึ้นมา มันเหมือนแบบเราขึงหน้าแบบเนี้ยทุกคน ขมับไม่ตอบแต่หน้าคล้อย ฉีดฟิลเลอร์ขมับได้ไหม มาตอบคำถามของคุณเจนกันนะคะ จากคลิปก่อนหน้านี้ที่อังเล่าว่า สาม จุดฟิลเลอร์ที่เติมแล้วหน้ายกขึ้น หลายคนก็อาจจะสงสัยเนาะว่า เฮ้ย แล้วถ้าเกิดว่าหน้าเราไม่ได้ตอบ volume ไม่ได้ loss ตรงตำแหน่งนั้น แต่เราต้องการเติมฟิลเลอร์เพื่อให้หน้ามันยกขึ้น แก้ไขผิวหย่อนคล้อยทำได้ไหม ตอบอย่างนี้ค่ะ คือการฉีดฟิลเลอร์อ่ะ มันคือสารเติมเต็ม ฉีดเข้าไปเพื่อแก้ไขเรื่องของ volume loss ไม่ว่าจะเป็นไขมันชั้นลึกที่มัน loss เวลาอายุเราเพิ่มมากขึ้น หรือว่ากระดูกที่มันบางลงจาก bone resorption เวลาเราอายุมากขึ้น ดังนั้นการเติมฟิลเลอร์ขมับเนี่ย เราก็จะทำเฉพาะเคสที่มีปัญหาขมับตอบ คือมันก็จะได้เรื่องอาขมับเต็มขึ้น โหนกแก้มดูเด่นน้อยลง แล้วก็ช่วยให้หน้าเราดูยกขึ้น แต่ฟิลเลอร์เนี่ยเขาไม่ได้ทำมาเพื่อแก้ไขเรื่องผิวหย่อนคล้อยนะ ถ้าเกิดว่าความผิวหย่อนคล้อยอ่ะ เราจะต้องไปทำกลุ่มที่มันกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน เออ เอาใหม่เนาะ ถ้าฟิลเลอร์เนี่ยไว้สำหรับเติมเต็ม ไม่ได้แก้เรื่องผิวหย่อน ถ้าเรามีปัญหาผิวหย่อน เราจะต้องไปทำกลุ่มกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน อืม แล้วทำไมเติมขมับแล้วหน้าถึงดูยกขึ้น ที่หน้าดูยกขึ้นเนี่ย เพราะว่าจากตอนแรกที่ volume ตรงนี้เราหายไปเนาะ ผิวมันก็จะตกลง แต่พอ volume ตรงนี้มันเต็มขึ้นมา มันเหมือนแบบเราขึงหน้าแบบนี้ทุกคน ดังนั้นหน้ามันเลยดูยกขึ้น แต่ถ้าจับงานผิวจริงๆแล้วอะ ผิวมันหย่อนเท่าเดิมนะ ความความหลวมความแน่นอะไรอย่างเงี้ย คือเหมือนเดิม เพราะว่าฟิลเลอร์ไม่ได้แก้ในจุดนั้นค่ะ เคลียร์เนาะคุณเจน